สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วกับเกม Snake Rivals เกมเดิมเกมรักเกมที่ชื่นชอบที่สุดตอนนี้เลยนะจ๊ะ มาเปิดกูกันดีกว่า เปิดกูสมบัติเลย โอ้ เห็นไหมล่ะ ตัวตุ๊กตุ่นน้อย อือหือ เขาให้เราเหรอ ถึงว่าพวกเนี้ยต้องแบบได้คะแนนดีอะ ถึงได้ตัวนี้เนาะ เลเวลสูง เราเพิ่งได้อะ มีคนเล่นแล้วอะ อ่ะ นี่เราก็ไปดูเลยเล่นเลยจ้า ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยกัน subscribe ค่ะ หนึ่ง subscribe ของคุณเราดีใจมาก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 ที่สุดเลยจ้า ต้องขอขอบคุณน้องวีนะคะ แฟนคลับสุดน่ารักนะจ๊ะ น้องวี ชื่นชอบเกมงูเหมือนกัน ก็ช่วยกดไลค์นะคะ แล้วก็โอ้ตายเลย แหม มายิงเราสักพรุนเลย อ่า เราก็ไป ไปเล่นใหม่เลย ไปเล่นใหม่เลยจ้า ไม่เข็ดอีกแล้ว ไม่เข็ดเลย แล้วก็เจอตับโดยพี่จุ๋มนั่น ว่าแล้ว ตอนนี้พี่จุ๋มก็เดินทางมาที่ สองร้อย กว่าซับแล้วนะจ๊ะ ประมาณนะคะ ไม่ใช่ประมาณละ เอาเป็นว่า หนึ่งพัน subscribe มีเป้าหมายนะคะ จะเลี้ยงฉลองนะคะ สำหรับ พัน subscribe นะคะ สำหรับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านเลย เพราะเรารักแฟนคลับทุกคนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาร่วมสนุกกันนะจ๊ะ ก็ส่งคอมเมนต์ความคิดเห็นมาได้นะจ๊ะ พี่จุ๋มก็จะรับฟังนะ รับฟังทุกคนเลย เพราะว่าไอเดียก็อาจจะมีไอเดียดีๆนะคะ มาแนะนำกัน เอ้ยตายเลยพี่จุ๋มไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แก้ตัวใหม่ดีกว่า โอ้พลาดพลาดพลาด ตายตอนกินทุกทีระวังนะจ๊ะ
ไม่มืดเหรอจุ๋ม
ก็มืดเหมือนกันค่ะ
เปิดไฟไหม
โอ้ ได้ตัวดูด ตัวดูดซุปเปอร์ดูดสองรอบ
อะไรอ่ะ
อ๋อ หนิงเอามาฝากต้อมจ้ะ
ผักต้มเหรอ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มัวแต่หลบลูกตอร์ปิโดนะ ตายจนได้
ให้มันได้ประโยชน์
<laughs> แรงก็ไม่มี จะไปปาดเขาปาดเขาพี่จุ๋ม เออ ตายเองเลย นั่นแหละ เก่งมาก เก่งมาก โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ท่าทางจะไม่รุ่งแล้วล่ะ ดาวตกซะแล้ว ต้องขอไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า